ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะฮะวันนี้ก็เป็นวันปีใหม่นะต้อนรับลมหนาวนะพวกเราก็จะมาปีนยอดเขาเอเวอเรสต์กันนะ พวกเราจะทิ้งลิงก์แบบไว้ใต้คลิปนะใครอยากเล่นตามก็กดเข้าไปเล่นได้นะ
ไปก็เริ่มเลยไป
ก็เดิน
ขั้นตอนแรกนะครับผมเราก็ต้อง
แค่นั้นแหละ
มาเอา ถังแก๊สแล้วก็ พวกอะไรวะ พวกเสื้อ
เอาตูดมึงได้ไหมล่ะ
เฮ้ยเดิน อย่าเพิ่งเอากันตรงนี้อย่าแข็งตูดหมด
<laughs> แข็งตูดรับลมหนาว
แล้วก็เติมแก๊ส เติมน้ำเติมน้ำด้วยเติมน้ำหน่อยดิเพื่อน
มึงอย่าลืมปิดแก๊สนะเว้ยปิดแก๊สถังแก๊สด้วยเหี้ย
ปิดแก๊ส ใส่น้ำก่อนทีนึงแล้วกัน
ก่อนตายขอซดน้ำให้ชื่นใจสักหนึ่งอึก
โอเคไปได้
ก็ต้องเปิดใช้ถังแก๊สตอนที่มันถึงความสูงที่ 2,500 นะแล้วก็ดูความสูงได้ที่ ล่างขวานะตรงที่มันเขียนว่า altitude อ่ะ นั่นแหละ
เรื่อยๆตกตรงไหนก็เริ่มใหม่ตรงนั้นก็แค่นั้น
เอาเป็นว่าคลิปนี้ตายเมื่อไหร่ก็จบคลิปตรงนั้น ก็พวกเราสองคนก็ปีนกันมามากกว่า100รอบแล้วก็ยังไม่ถึงยอดเขาสักที
เฮ้ยเหี้ย เหมือน เฮ้ยเหมือนมันเปลี่ยนวะเนี่ย
เออ
เหมือนเปลี่ยนนะเนี่ยไม่
ไม่หรอกมั้งไอ้เหี้ยมึงไอ้คิดไปเองไอ้เหี้ยแสงมันจ้ากันเหลือเกินไง เฮ้ยมันเปลี่ยนเพราะว่ามันต้องเดินลงเราต้องเดินลง
เปลี่ยนนะเนี่ยเปลี่ยนจริงดูดิปกติไม่มีทางบันไดอย่างนี้นะ
กูว่าแหละว่ะไม่อาจจะเปลี่ยนอะไรอย่างเงี้ยเอาไอ้สัตว์เปลี่ยนอย่างนี้แล้วกูจะหาแคมป์เจอได้ยังไงล่ะ
ก็จบตรงไหนก็เริ่มใหม่ตรงนั้น
ไม่เปลี่ยนไม่เปลี่ยน
<laughs> ตรงเนี้ยคล้ายเดิมตรงเนี้ยคล้ายเดิม เหี้ยจะแตกจะแตกไอ้สัตว์จะแตก
เอาไอ้สัตว์คือเอาจบคลิปนะตายจบคลิปนะไอ้สัตว์ก็บอกแค่นั้นแหละตายจบคลิปนะ
เฮ้ยทันเดอร์
อุ้ยอุ้ยเหี้ย
เอาเดี๋ยวนะไอ้สัตว์เดี๋ยวนะกูบอกแค่นี้แหละ
กูว่าคลิปนี้ยังไงก็ไม่มีวันถึงยอดเขาไอ้เหี้ย เห็นป่ะมันเหมือนเดิมไอ้เหี้ยมันคิดไปเองไอ้สัตว์
ไม่เดี๋ยวตอนแรกไงเริ่มแรกเมื่อกี้ เฮ้ยเชี่ยเชี่ยเจ็บตัว
เฮ้ยมึงก็อย่าตกมามึงก็อย่าตกมาใส่หน้ากูให้กันตรงนี้ มึงก็อย่าเอาเนื้อตูดมึงมาแนบหน้ากูตรงนี้
เฮ้ยเชี่ยใจเย็นเลยสัตว์
อุ้ยอุ้ยไอ้สัตว์แคมป์สองแคมป์สอง
แคมสอง เนี่ยตรงเนี้ยยากนะตรงเนี้ย
ได้นะ
เออนิดนึง
มัน
ไปก่อนดิมึงไปก่อนเลย
ไอ้ตรงนี้คือตกไปก็จบคลิปเลยเนาะ
เอามึงไปก่อนไปมึงไปก่อนไป
นี่ไง
เอาเออนี่ไง
ยากตรงไหน
เออนี่ <coughs> วันนี้ไม่มีใครมาเดินกับเราเลยวะ
สีแดงๆนั่นอะไรวะเนาะ
คน เฮ้ยเหี้ย ใช่ปะ
ไอ้มึงมาหลบเหี้ยเดี๋ยวตรงนี้มันก็เดินต่อไปเดี๋ยวมึงกลัวอะไรล่ะกูถามแค่นั้นแหละ
มาในนี้พักก่อนไง
แล้วชาติไหนจะถึงยอดเขาล่ะ
เสียนะเสียนะเสียนะ
เสียงลมมันแรงว่ะเสียงลมมันแรงว่ะ
เฮ้ย เสียงลม โอ้โหโหยิ่งเดินขึ้นมาลมยิ่งแรงว่ะ
เฮ้ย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 
อุ้ยอุ้ยเหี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 ้ยอย่าละอย่าละไอ้สัสกูขอละกูขอละกูขอละกูอยู่ตรงนี้ละ
ไอ้ยูดูกูยังไม่อยากตาย เอา
กูขอละไอ้สัสจุด
ไอ้เหี้ยกูอยากเอา อะไรวะ
กูยังอยู่กูยังอยู่กูยังอยู่
โอ้ยเหี้ยพายุแม่งลงมาถึงตรงนี้เลยเหรอเหี้ย
กูว่าอะไรไอ้สัตว์ตอนเมื่อกี้สามตัวเหี้ยแล้วมันแอบ บอกแล้วไอ้สัส
ไอ้เหี้ยไอทีกูเดินไม่ได้มันติดอะไรไม่รู้ว่าเหมือนมันติดกำแพงล่องหนน่ะไอ้เหี้ย
เอ้ยกูก็ติด
เออมึงติดใช่ปะ
กูก็ติดกูก็ติด
กูว่ามันพัดเราออกมานอกแมปแล้วอะไรเงี้ย
เนี่ยกูตกแล้วเนี่ย
ไม่ตกไม่ตกกูอยู่ข้างล่างมึงเนี่ย
มึงดูกูมึงดูกูมึงดูจุดกูมึงดูจุดที่กูอยู่ มึงดูกูอยู่นี่กูอยู่นี่
ไม่ตายไม่ตายไม่ตายมึงตกลงมาเลย กูรอรับอยู่เนี่ยมึงโดดลงมาให้ทันกูดิ
รอรับพ่อเลย อุ้ยเหี้ย
เอ้ย
เจ็บไอ้สัตว์เจ็บ เจ็บนะเจ็บนะ
ตายก็เริ่มใหม่แค่นั้นเอง ไอ้ที่มันเริ่มจะมืด ทุกอย่างมันเริ่มจะจืด
เอ้ยเหี้ยกวนหลุมว่ะ
เฮ้ยแคมป์หนึ่งแคมป์หนึ่งคราวนี้จะมีอะไรให้กูเติมบ้างไหมน่ะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยไหนอะไหนอะ
อีกแล้วอีกแล้วเออสภาพจัดอ๋ออันนี้ไม่ใช่
ได้อยู่ได้อยู่
อ่ะอันนี้ยังคงเดิมใช่ไหม
ไม่แต่แล้วก็ต้องก็มองไม่เห็นอ่ะ
ก็ขอหลบภายใต้ร่มเงาของแคมป์ก่อนละกัน
เหี้ยหัวกูโผล่นอกเต็นท์เนี่ยไอ้สัตว์เอาไงล่ะ
มึงดูดิเต็นท์แม่งยังกากมึงดูนะ
เออไง มันพัดมัน
เหมือนมันเอาภาพมาแปะไว้เฉยๆไง
ถ้ามันพัดเรานี่เราไม่ได้อยู่ในเต็นท์นะเนี่ยแม่งพัดเราปลิวเลยนะเนี่ย
แล้วก็ปลิวไปกับสายลมดิ
แล้วเต็นท์เสมือนจริงใช่ไหม
เต็นท์
พายุ
ก็ได้ทำการผ่านพ้นไปเรียบร้อยแล้วก็เดินต่อละกัน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ใช่สภาพไอ้สัส
หลุมพราง
ไม่อยากไปเสียตรงบันไดอีกแล้วนะ
เดินเลยแคมป์มันเนี่ย มันไกลยังวะว่ะแคมป์สองมันก็ไม่มีอะไรเนาะ เขายังไม่ได้เปิดนะเนี่ยเปิดทางแก๊ส
เฮ้ยเฮ้ยเฮียอะไรวะเฮียอะไรอ๋อ
เอาอะ
สัตว์ตกใจ
เนี่ยอาการเนี่ยแบบนี้ต้องรีบปีนแล้วน้องๆ ปิดไฟซะ <laughs> มึงดูดิ
เฮ้ย ศพแรกผ่านไป
จบสองก็ผ่านไป
เราไม่เริ่มใช้แก๊สให้กูเติมแก๊ส
ทำ เกมแม่งทำมาลาวกาวเกินอ่ะ อีกอย่างนะทุกคนเกมนี้มันกระโดดไม่ได้นะ ถ้ากระโดดได้นะป่านนี้ เราสองคนนี่ถึงยอดเขาเอเวอเรสต์ไปนานแล้วเนาะ
แต่โหลดไม่ได้
เน้นโดดไม่เน้นเดิน
โดดไม่ได้นี่แม่งแบบว่าโคตร แบบโคตรขัดใจเลยอะนะ ตะดัง
เอาอะไรอ่ะ
เอาเฮียเฮียเฮีย
สภาพจัด เฮ้ยอันเอ้ยเร็วสภาพซื้อ
ไม่ใช่ละไม่ใช่ละอีกแล้ว ลมปะเนี่ยลมปะเนี่ยลมปะเนี่ย
กูว่าไปอีกเส้นทางกูว่าไปทางนี้
เฮ้ยเฮียเฮียเฮีย เฮ้ยเฮียเฮีย
อีกแล้วเหรอ
หลบเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่เอ้า
อะไรอีกแล้วเหรออันนี้ไม่ใช่ กูว่าเราต้องเดินต่อไปแล้วเราไม่มีน้ำจะกินแล้วอ่ะสภาพอ่ะ
อันนี้ก็ นั่นแหละก็เดินต่อไปแล้วกัน
ไหนอะหายไปแล้วมึงหายไปไหนล่ะ
อยู่ข้างหลัง
ข้างหลังนี่ข้างหลังไหนก่อน
อันนี้ขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้วมึงเปิดไฟมึงเปิดไฟมึงเปิดไฟ
โอ้คือห่างกันระยะแค่นิดเดียวมันก็มองไม่เห็นแล้วอ่ะไม่เห็นแทบจะไม่เห็นฝุ่นแล้วอ่ะ
ใช่ไงสมจริงไงสมจริงไง
แต่เราก็ต้องมุ่งมั่นเดินหน้าต่อไปอุ้ยกูตายว่ะอ๋อลืมเปิดแก๊ส เฮ้ยมึงระวังเดินตกหลุมแล้วข้างหน้ามีหลุมเนาะ
เห็นแล้วเห็นแล้วเปิดแก๊สกัน
มีหลายหลุมเลยอ่ะบอกให้แล้วโอ้ยไม่ได้ว่ะไปทางนี้มันเสี่ยงเกินที่จะเดินไหว
เอาดีๆนะใช่ไม่ใช่ จะพัดกูตก
เดี๋ยวตูดอ่ะ
นอกแมปอีกนะ ไม่อยากมาเชิญหน้าว่ะ
ไม่อยากมาเชิญหน้าจริง แล้วกูว่าหาบันไดไม่เจอนี่หนักกว่าเดิมอีกนะ เออเอาอีกกูเอาไม่ใช่ละกูว่ามันต้องมีบันไดอยู่ตรงเนี้ยใช่ไหม
กูเราซัวละเราซัวละ
กูว่าเราควรรอหิมะอีกว่า ก่อนที่เราจะเดินมั่วซั่วแล้วก็ตายอย่างเงียบเหงา เพราะว่าหาถ้ำอยู่ดีกว่า มันกดดูแมพไม่ได้ด้วยนะเนี่ย สภาพเกิน
แล้วใครก่อนล่ะใครก่อนล่ะ
แล้วใครจะปีนก่อนล่ะแล้วก็มึงก็เชิญปีนก่อนละกัน
เหี้ยเหี้ยอย่าชันอย่าชันเพื่อน สวย
เฉียดตูดว่ะกูไม่อยากปีนแล้วว่ะมันเริ่มจะเสียวมือแล้ว
เอ้ยเหี้ย
ไอ้เสียวจริงนะเนี่ยไอ้เหี้ยกูกลัวพายุมาว่ะ
อันเนี้ย
ไอ้เชี่ยตรงนี้แม่งเสียวว่ะแบบ
อ๋อโอ้ย
มึงดูดิมึงดูดิ
อ๋อ
กูว่าเราถ่ายปกคลิปกันตรงนี้ดีกว่าแบบ มุมนี้มุมนี้มุมนี้
แค่ละ
หินมันลื่นนะกูจะบอกให้
เฮ้ยมีคนมามีคนมาอย่าตุยตูดกูนะอย่าตุยตูดกู
งั้นมันก็ให้มันไปก่อนละกัน
ไปกันแล้วกันเพื่อนนะ
ไอ้ชี่นี่ใส่เสื้อกล้ามมาปีนเขาไอ้ชี่ไม่ใส่เสื้อเลย <laughs> อย่างเกเรอ่ะ แล้วมึงไม่หนาวตายอ่ะ
เดี๋ยวเราดูกันดิเราดูกันดิ
อันเนี้ย ถ้าตกลงมากูได้ไฮไลท์เลยอ่ะไอ้เหี้ยตกลงมากูได้ไฮไลท์เลย
เฮ้ย
เอ้ยมันไม่บ้าหรอมันไม่บ้าหรอ ใจกูมันไม่ไหวที่จะแบกรับแล้วอ่ะ โอ้ยอะไรล่ะ
ไม่ใช่ตกลงแล้ว
เอ้ย ตกใจหมด เสียวอ่ะโอ้ยแม่งเสียวทุกย่างก้าวในการเดิน
กูไอ้เหี้ยนั่นจากเราไปแล้วไอ้สัส
<laughs> จากเราไป
นี่แหละนี่แหละ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ใช่
กูว่าถ้าเรายิ่งระแวงอ่ะมันน่าจะยิ่งทำให้เราพลาดง่ายขึ้นรู้ว่ามึงอย่าระแวงเนี่ย ไอทีเนี่ยแหละอันนี้แหละกูจำได้ มึงเห็นข้างบนไหม เออถ้าเกิดกูตายนะคลิปยังต้องดำเนินต่อไปเนาะ ไอ้เจ๊แม่งอย่างมืดอ่ะน้องๆ
In their tongue, he is Dovahkiin, Dragonborn.
แล้ว
อุ้ยแตก
นี่ไงกูได้นะกูบอกแล้วกูได้
กูว่าแล้วกูต้องตาย
เดี๋ยวกูขอดำเนินต่อไปอีกแป๊บนึงเลยกันนะ
กูตกลงไปต่อหน้าต่อตามึงเลยเหรอ
ใช่ใช่แล้วเราตายกันเลยสัตว์
สารภาพจัด
เหี้ยเสียวนะเสียวนะไอ้สัตว์เสียวนะ เสียวนะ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 ไอ้เหี้ย เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยตายไอ้ตายป่ะไอ้สัตว์เหี้ยกูนึกว่าเหี้ยนั่นตาย
กูปีนขึ้นไปถึงสุดแล้วมันก็ตกออกมาไอ้เหี้ย
กูบอกแล้ว
คือมันแบบ มันไม่ยอมไปลงตรงบันไดที่มันเอาไว้เดินต่อไอ้เหี้ยคือมันแบบไปลงตรงข้างๆอ่ะไอ้เหี้ย
กูอะ
ถ้าเกิดมึงขึ้นไปถึงชั้น3ได้มึงก็รอตรงนั้นเดี๋ยวกูจะตามไปสมทบ ไอ้สัตว์กูเดินทำเหี้ยอะไรเนี่ยถังแก๊สก็ไม่ได้มาไอ้สัตว์
เชียถังกูเหลือ26%
ทันอยู่ว่ามันใกล้จะถึงแล้วแหละเลยตรงนั้นไปได้ก็ไม่มีอะไรยากเกินที่ใจจะสู้ไม่ไหวแล้วอ่ะ
โอ้โหโอ้โหโอ้โหเหี้ยสูงชิบหาย แถม3เรียบร้อย
โอเคนะครับผมคลิปนี้ก็คงต้องจบไว้เพียงแค่นี้แล้วก็ เดี๋ยวมาต่อกันใหม่ในคลิปหน้าครับ บ๊ายบายครับ